Good morning and welcome to Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
This week we're talking about where you look matters.
ในสัปดาห์นี้นะครับเรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องว่าทุกๆวันเนี่ยคุณมองที่อะไรอยู่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ
And the scripture teaches us
และพระคัมภีร์เองเนี่ยก็ได้สอนเรา
that when we look at what God wants us to look at,
ว่าเมื่อเราเนี่ยเฝ้าแลดูในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราดูอยู่ทุกๆวัน
we will be transformed by the Holy Spirit.
เราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับด้วยพระวิญญาณ บริสุทธิ์
You know, if I ask you how many of you want to see transformation in your life, I think all of you would raise your hand.
ถ้าผมถามคุณว่ามีใครบ้างที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องยกมือหมด เลย
You know, everything that God has created
ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมา
is created to move forward, created to advance, created to grow and expand.
พระเจ้าได้สร้างทุกอย่างเอาไว้เพื่อที่จะให้เจริญเติบโตให้มีความก้าวหน้าแล้วก็เห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างเป็นประจำ สม่ำเสมอ
You know, whether it's plant life, animal life,
ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของสัตว์เป็นชีวิตของพืชต่างๆ นะครับ
or whether it's human life,
หรือว่าเป็นชีวิตของมนุษย์ก็ตาม
you know, whatever has life
อะไรก็ตามที่มีชีวิต
is designed to continuously grow, expand, multiply.
ก็ได้ถูกออกแบบเอาไว้ที่จะให้สิ่งนั้นเนี่ยเจริญเติบโตเกิดผลแล้วก็ทวีคูณขึ้นอย่างมากมาย
So if you look at your life and you feel like you've been stuck in one place for so long,
ถ้าคุณมองดูชีวิตตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตของฉันเนี่ยมันติดอยู่กับจุดเดิมๆตรงนี้มานานมากแล้วนะ
whether it's in your emotional life,
ไม่ว่าจะในชีวิตทางด้านฝ่ายอารมณ์
financial life,
หรือทางการเงินด้านความ
relationships,
สัมพันธ์
or in what God has called you to do.
หรืออะไรก็ตามที่พระเจ้าเรียกให้คุณทำหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าพันธกิจรับใช้ของคุณไม่ก้าวหน้าเลย
Maybe your ministry is not moving forward. Maybe your business is stuck.
หรือว่าธุรกิจของคุณเองก็ไม่ ก้าวหน้าเลย
You know, whatever area it is,
ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะครับ
remember,
ให้คุณจำไว้ว่า
God wants to bring transformation.
พระเจ้าต้องการจะนำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ
You know, not be in the same place.
พระเจ้าไม่ต้องการเห็นชีวิตของคุณเนี่ยติดอยู่กับจุดเดิมๆไปตลอด
Higher and higher.
แต่ต้องการจะให้ชีวิตของคุณเนี่ยสูงขึ้นและสูงขึ้นทางเดียว เสมอ
The scripture uses the, the words glory to glory.
เพราะพระคัมภีร์ใช้คำว่าจากศักดิ์ศรีสู่ศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปนะครับ
All right, so what it means is this.
ความหมายของตรงนี้เลยก็ คือ
If you think that you have experienced the glory of God already,
ถ้าคุณคิดว่าชีวิตของคุณได้รับประสบการณ์กับสง่าราศีของพระเจ้ามาบ้างแล้วนะ ครับ
it's just the beginning.
มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง
It'll be more glorious.
เพราะว่าเชื่อเลยนะครับว่าคุณจะได้เห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปด้วยสง่าราศีมากกว่านี้อีก
And the key is to behold Jesus Christ.
แล้วกุญแจตรงนี้ก็คือการที่เราจะต้องเฝ้ามองดูที่พระเยซู คริสต์
You know, so the Holy Spirit, uh, whom God has given us,
พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับซึ่งเป็นผู้ที่พระเจ้าเองได้ทรงมอบให้กับเรา
is the supernatural power
พระองค์เองก็เป็นพลังที่เหนือ ธรรมชาติ
to see transformation in our lives.
ที่จะช่วยให้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต
So before we go further, let's read the key text again.
แต่ก่อนที่เราจะพูดกันถึงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยากจะให้มาอ่านในข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์กันก่อน
In Second Corinthians three eighteen,
ในสองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปด
but we all with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord.
แต่เราทั้งหลายไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วจึงแลดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าและตัวเราก็เปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปเช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณ
Now, based on this scripture here,
ถ้าเราดูจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับ
I want you to embrace this thought.
ผมอยากจะให้คุณเปิดใจรับความคิดแบบนี้
I have the Holy Spirit,
และบอกกับตัวเองว่าฉันมีพระวิญญาณบริสุทธิ์
therefore my life cannot be stuck.
ดังนั้นชีวิตของฉันต้องก้าวหน้า
The Holy Spirit is the power in my life
เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพลังเป็นฤทธิเดชในชีวิตของ ฉัน
to be transformed from glory to glory.
ที่ฉันจะได้เห็นชีวิตของตัวเองนั้นน่ะเปลี่ยนแปลงจากศักดิ์ศรีสู่ศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป
And the key is revealed here.
แล้วกุญแจเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้เราเห็นในข้อนี้นะ ครับ
It's the word behold.
ก็คือคำว่าแล ดู
You know, behold is not a quick glance and then turning away.
คำว่าแลดูไม่ใช่แค่มองผ่านๆแล้วก็หันสายตาไปทางอื่น
You know, that's what so many Christians do.
แต่นั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่คริสเตียนหลายๆคนเนี่ยกำลังทำอยู่ นะครับ
You know, they will learn about Jesus and his finished work, you know, for a, for a while.
เขาก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจดีได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูการงานที่เสร็จแล้วเนี่ยไปสักพักหนึ่ง
But they turn away and their daily life, they focus on so many other things.
แต่หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องเดิมๆอีกแล้วก็เลยหันไปสนใจสิ่งต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นรอบตัว แทน
You know, but those who behold, not just glance, behold every day,
แต่ใครก็ตามนะครับที่เฝ้าแลดูนะแลดูจริงๆจดจ้องสายตาไม่ใช่แค่มองผ่านๆไป
they will make room for the Holy Spirit to transform them from glory to glory.
เขาก็จะเป็นผู้ที่ให้โอกาสกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกๆวันที่จะนำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเหมือนอย่างศักดิ์ศรีสู่ศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้น ไป
So here it talks about beholding the glory of Jesus Christ.
และตรงนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของการแลดูสง่าราศีของพระเยซูคริสต์
And his glory was revealed in the finished work of Jesus.
แล้วสง่าราศีของพระองค์หรือพระสิริของพระองค์นั้นก็ได้รับการเปิดเผยออกมาในการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์
And you see the, so you see the power to move on from, from glory to glory,
คุณเห็นไหมว่าพลังที่จะทำให้คุณสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วก็จากศักดิ์ศรีสู่ศักดิ์ศรีเป็นลำดับ ขึ้นไปนั้น
you know, it's already available for us.
จริงๆเป็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราทุกคนทุกวันอยู่ แล้ว
If we commit to beholding Jesus,
ถ้าเราตัดสินใจทุ่มเทที่จะจดจ้องแลดูที่พระเยซูอยู่ทุก วัน
you know, there's no way the Holy Spirit will allow us to be in the <laughs> same place.
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะปล่อยให้เรามีชีวิตอยู่ในจุดเดิมๆไปตลอด
All right, so we, we are talking about why we must behold Jesus.
เรากำลังพูดถึงเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องมาแลดูพระเยซูด้วย นะครับ
You know, what do we see when we behold Jesus and his finished work?
และเมื่อเราแลดูพระเยซูและการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์เราจะเห็นอะไรบ้างหรอ
You know, first we say this,
อย่างแรกนะครับเราก็ได้บอกไป ว่า
that we begin to see how blessed we are in Christ.
เราจะได้เริ่มเห็นไงว่าจริงๆเนี่ยเราเป็นผู้ที่พระเจ้าอวยพรแล้วมากขนาดไหน ในพระคริสต์
You know, how much God has bestowed his blessings upon us.
และพระเจ้าเองเนี่ยก็ได้ใส่พระพรอย่างมากมายมหาศาลของพระองค์ไว้ภายในชีวิตของเรา แล้ว
And if you don't see that,
แต่ถ้าคุณยังไม่เห็นนะ ครับ
you know, circumstances and situation of the world will put us in bondage.
คุณก็จะเห็นว่าสถานการณ์หรือปัญหาหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยมันก็จะเข้ามาครอบงำความคิดจิตใจของเราและเราก็ต้องตกไปเป็นทาสมัน
Secondly, we said when we behold Jesus,
อย่างที่สองนะครับที่เราได้พูดไปว่าเมื่อเราแลดูพระเยซูคริสต์
we will see the real life God wants us to live.
เราก็ได้ได้เห็นชีวิตที่แท้จริงอย่างที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราบนโลกใบนี้
We discover the real life
เราจะได้ค้นพบกับชีวิตที่แท้จริง
because real life is in Christ.
เพราะว่าชีวิตที่แท้จริงนั้นอยู่ในพระ คริสต์
All right, we'll look at the third one in Romans eight thirty-seven.
เดี๋ยวเราจะมาดูข้อพระคัมภีร์ในโรมนะครับบทที่แปดข้อสามสิบเจ็ด
You know, here's another reason why we must behold Jesus.
วันนี้ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับเป็นเหตุผลข้อที่สามละว่าทำไมเราควรจะต้องแลดูที่พระเยซูคริสต์
Romans eight thirty-seven says, "Yet in all these things we are more than conquerors through Jesus who loved us."
ในโรมบทที่แปดข้อสามสิบเจ็ดได้บอกว่าเปล่าเลยในสถานการณ์ทั้งปวงนี้เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตโดยทางพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย
See, these are some very common scriptures that most Christians have read at least three, four times.
คือข้อพระคัมภีร์เหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นข้อพระคัมภีร์ที่คริสเตียนทุกคนก็รู้จักดีและผมเชื่อว่าเขาก็คงจะเคยอ่านมาอย่างน้อยๆสัก สามสี่ ครั้งแล้วแหละ
But they have not stayed and focused on the scriptures long enough for that revelation to get rooted in their hearts.
แต่เหมือนกับบางครั้งการอ่านของเราก็อ่านผ่านๆไปนะครับเราไม่ได้อ่านแล้วก็ใช้เวลาที่จะใคร่ครวญทบทวนถึงข้อพระคัมภีร์จึงทำให้เราไม่ได้เห็นถึงความจริงที่บรรจุอยู่ใน นี้
You know, now, now before I go further with this verse,
แต่ก่อนที่ผมจะอธิบายเกี่ยวกับข้อนี้เพิ่มเติมขึ้นนะครับ
let me show you how Jesus taught the scriptures to his disciples.
ผมอยากที่จะบอกให้คุณได้รู้และเข้าใจก่อนว่าพระเยซูเนี่ยสอนข้อพระคัมภีร์เหล่านี้กับเหล่าสาวกของพระองค์ยังไง
In fact, right at the beginning of his ministry,
โดยความเป็นจริงแล้วตั้งแต่ตอนเริ่มต้นในการทำภารกิจรับใช้ของพระเยซูนั้น
Jesus went to the synagogue
พระเยซูได้เข้าไปในธรรมศาลา
and he opened the scriptures
และพระองค์ก็เปิดข้อพระคัมภีร์ออกมา
and went straight to the book of Isaiah
และพระองค์ก็เข้าไปอ่านในหนังสืออิสยาห์
and began to read scriptures concerning himself.
และพระองค์ก็เริ่มอ่านจากข้อพระคัมภีร์ที่พูดเกี่ยวกับพระองค์เอง
By doing that, Jesus was revealing
โดยการทำแบบนี้พระเยซูกำลังเปิดเผยให้เห็นว่า
that the focus of the scripture is Jesus Christ.
การที่เราจะศึกษาพระคัมภีร์เนี่ยผู้ที่เราต้องสนใจก็คือพระเยซูคริสต์
That Jesus is a central figure of the scriptures.
แล้วโดยความเป็นจริงพระเยซูคริสต์ก็คือศูนย์กลางหรือว่าความหมายหลักๆของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม เลย
I mean, he could have read many other verses,
จริงๆพระองค์สามารถที่จะเลือกอ่านจากข้ออื่นๆก็ได้
but he began with the verses of scriptures about himself.
แต่พระองค์เริ่มต้นการอ่านข้อพระคัมภีร์ในธรรมศาลานั้นเนี่ยด้วยเลือกเอาข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงพระองค์เอง
Because the scriptures are primarily revelations about Jesus Christ.
เพราะพระองค์ต้องการที่จะสื่อให้เห็นว่าความหมายของข้อพระคัมภีร์ก็คือการที่อยากจะอธิบายหรือพูดถึงพระเยซูคริสต์นั่นแหละ
Now, even when you read the last book of the Bible, which is the book of Revelations,
ถึงแม้ว่าคุณจะอ่านจากหนังสือเล่มสุดท้ายของพระคัมภีร์ก็คือหนังสือวิวรณ์
notice that it starts by saying it's a revelation of Jesus Christ.
คุณเห็นไหมครับว่าในหนังสือเล่มนั้นก็เริ่มต้นจากการบอกว่านี่คือการเปิดเผยความจริงในเรื่องของพระเยซูคริสต์
Most people, when they teach the book of Revelations,
ผู้คนส่วนมากเวลาที่เขาสอนจากหนังสือวิวรณ์
they focus on the Antichrist.
เขาก็จะไปจดจ่ออยู่กับปฏิปักษ์พระคริสต์มากกว่า
You know, but the book of Revelation
แต่หนังสือวิวรณ์นั้น
is the revelation of Jesus Christ primarily.
จริงๆแล้วหลักๆก็คือการเปิดเผยให้เห็นพระเยซูคริสต์นั่นแหละ
And yes, there will be an Antichrist.
แต่ว่าแน่นอนมันมีปฏิปักษ์พระคริสต์เกิด ขึ้น
You know, but Jesus will have victory over him.
และพระเยซูคริสต์เองก็มีชัยชนะเหนือพวกเขาอยู่แล้ว
So when you study the book of Revelation
เมื่อคุณศึกษาจากในหนังสือวิวรณ์
without looking at Jesus,
โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้ให้พระเยซูเป็น ศูนย์กลาง
you know, the book of Revelation can be a very fearful book.
หนังสือวิวรณ์อ่านๆไปแล้วก็เป็นหนังสือที่ทำให้เกิดความกลัวได้
But it's a revelation of Jesus. The book says itself in the beginning.
แต่ถ้าเราเข้าใจเราก็จะเห็นว่าจริงๆมันก็คือการเปิดเผยสำแดงในเรื่องของพระเยซูเพราะหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็พูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นอยู่แล้ว
Also, after the resurrection of Christ,
และหลังจากการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์
on the road to Emmaus,
ระหว่างทางที่พระองค์กำลังเดินทางไปเมืองเอมาโอส
again, Jesus opens the scriptures to those two disciples.
พระเยซูคริสต์เองก็ได้เปิดข้อพระคัมภีร์ออกมาแล้วก็พูดกับเหล่าสาวกสองคน นั้น
And he could have shown them many things from the scriptures,
จริงๆพระองค์สามารถที่จะเปิดเผยจากข้อพระคัมภีร์อื่นๆก็ได้ นะครับ
but he went straight to the scriptures that reveal himself.
แต่พระองค์ก็เลือกที่จะพูดถึงข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงพระองค์เองอีก
And so, so when you read the scriptures, when you study the Word of God,
ดังนั้นเมื่อคุณศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าแล้วก็อ่านจากพระคัมภีร์นะครับ
the key is to behold Jesus and his finished work.
กุญแจสำหรับการศึกษาหรือการอ่านก็คือเราต้องจดจ่อสายตาของเราไว้ที่พระเยซูและการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์อีก
And when you do that,
และเมื่อคุณทำแบบ นี้
you know, you will see your victory in the victory of Christ.
คุณก็จะได้เห็นว่าคุณมีชัยชนะแล้วในชัยชนะของพระคริสต์
You know, that's what this scripture says.
และนี่ก็คือความหมายของข้อพระคัมภีร์ในข้อนี้ ด้วย
In all these things,
ว่าในสิ่งทั้งปวงเหล่า นี้
you know, in all the challenges that comes,
ในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นปัญหามากมาย
in all the persecutions that come,
หรือว่าการข่มเหงที่เกิดขึ้นกับเขา
in all these things,
ในสิ่งทั้งปวงเหล่านี้
notice we are, not we will be, we are more than conquerors.
เห็นไหมครับว่าเราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตเราเป็นนะครับไม่ใช่ว่าเราจะได้เป็นนะ
See, when you behold Jesus,
ดังนั้นเมื่อเราเนี่ยจดจ้องสายตาที่พระ เยซู
you will not see yourself as a defeated person.
คุณจะไม่เห็นว่าตัวเองเป็นคนที่พ่ายแพ้เลย
You will see yourself as more than a conqueror.
แต่คุณจะเห็นตัวเองเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต
See, this is when you behold Jesus
นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อคุณแลดูพระ เยซู
and all that he has done for you.
และทุกอย่างที่พระองค์ทรงทำให้กับ คุณ
You see, you see things that other people don't see
แล้วคุณก็จะได้เห็นสิ่งต่างๆที่คนอื่นเขาไม่เห็นไง
because you're looking at what God wants you to look at.
เพราะว่าคุณได้ตัดสินใจที่จะแลดูในสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้คุณดู
And when you look at Jesus,
และเมื่อคุณมองดูที่พระเยซู
you see, you're more than a conqueror
เห็นไหมว่าคุณก็จะเห็นว่าตัวเองเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต
through Jesus Christ
โดยทางพระเยซู
who loved us.
ผู้ทรงรักเรา
You know, think about that.
คุณลองคิดดูนะครับ
It's important that we see ourselves as more than conquerors.
เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะที่เราต้องเห็นตัวเองเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตเสมอ
You know, some people,
เพราะว่าบางคนนะครับ
they have accepted defeat even before the battle began.
เขาก็ยอมรับแล้วว่าเขาจะพ่ายแพ้ก่อนที่จะต่อสู้เลยซ้ำนะครับ
How many of you know what I'm talking about?
คุณพอจะเข้าใจในสิ่งที่ ผมพูดถึงใช่ไหม
You know, before that project came, they've already accepted defeat.
ก่อนที่เขาจะได้รับมอบหมายให้ทำโครงการใดโครงการหนึ่งเขาก็คิดอยู่ในความคิดแล้วว่าเออฉันทำไม่ได้หรอก
Before they went to the interview, they already accepted defeat.
คือก่อนที่เขาจะไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็คิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยสงสัยฉันไม่ ผ่าน
You know, before they started some work,
ก่อนที่เขาจะเริ่มทำงานอะไร ก็ตาม
they've already accepted defeat.
เขาก็คิดในใจแล้วว่าเออสงสัยคงทำไม่ได้หรอก
Before they stepped into that ministry,
ก่อนที่เขาจะตัดสินใจก้าวเข้าไปในพันธกิจรับใช้นั้น
they've already accepted defeat.
เขาก็ได้ยอมรับความพ่ายแพ้ไว้ แล้ว
You see, we need to behold Jesus
เห็นไหมว่านี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องแลดูพระเยซูอยู่ ทุกวัน
so that we can see we are more than conquerors through him.
เพื่อที่เราจะได้เห็นอยู่ทุกๆวันว่า เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตโดยทางพระองค์
And you face everything in your life with that mindset.
และก็จะทำให้คุณสามารถที่จะเผชิญกับทุกอย่างได้ด้วยแนวความคิดแบบนี้
So remember today
ดังนั้นวันนี้อย่าลืมนะครับ
that in the victory of Jesus
ว่าในชัยชนะของพระเยซูคริสต์
is your victory too.
ก็เป็นชัยชนะของคุณด้วยเช่นกัน
Amen.
เอ เมน
So we pray that you'll have a victorious day today.
เราก็ขออธิษฐานนะคะว่าวันนี้จะเป็นวันแห่งชัยชนะของคุณ
God bless you, and we'll see you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ